เหลือครึ่งกองปุ๋ยเลย
ทำไมจะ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 
อืมที่มันทำทีเดียว
กระบะ กระบะ กระบะกระบะกระบะ แม่กระบะมันสีแย่เลย ใช่ไหม
สวยค่ะ
ไม่สวยอยู่
เอเธอร์ชอบไหมคะ
เดี๋ยวเพิ่งทำนะตากผ้าก่อน
ชอบไหม
เอเธอร์ชอบไหมคะ
เอากรอบมาไว้ก่อนไง
เอเธอร์ชอบไหมคะ
ก็มันไม่สวยป่ะนี้
ชอบ อะไรนะคะ
แต่มาสวยอยู่แต่มันไม่สวย
สวยค่ะ
บอกอีกทีก่อนนะว่าสวยไหม ไม่ใช่ทำนะ บอกอีกนะ
อืมพี่เจไม่เสร็จ
สวย
น้องนำสวยกว่าหนูอีก
<laughs>
แม่จะเลี้ยงไปไหม
จ้ะ ตากเสื้อให้โปลีเหรอ
เพื่อเราไป ไม่มี หนูเลยจะได้ไป
อืม แล้วเมื่อกี้ก่อนตากเสื้อผ้าหนูทำอะไรในบ้านกัน
เก็บหนังสือ
เก็บหนังสือ
เด็กหนังสืออ่ะ
ครึ่งวันอ่ะเนอะ
ใช่เพราะว่าเราไม่ไม่เราไม่หนูเพื่อนหนูเลยเขียนหนังสือเนี่ย
อืม
แต่แต่นี้น่าจะสวยอยู่แต่ไม่สวยแบบนี้ โอ้ยสวยมาก
สวยมากเอ้า
เฮ้ย หนูจะได้อยู่ เพราะเพื่อนเกลียดเกลียดตัวที่อยากชายเพราะว่า หนูเลยหนูเลยยังไม่โตแล้ว
เออทำเกงในของตัวเองด้วยนะ
ใจ
ทำเกงในของตัวเองด้วยนะ
ใจ
ทำกางเกงในของตัวเองนี่หมดด้วยนะ
ยาย
แกล้งเลยแกล้ง
สวยไหม
สวยค่ะ เอเธอร์สวย เอเธอร์ว่าสวยไหมคะ เอเธอร์ภูมิใจไหมคะ
ใจ
ภูมิใจ แม่ก็ภูมิใจในตัวเอเธอร์นะคะ
อืม
เอเธอร์คะ แม่ภูมิใจในตัวหนูนะคะ
เฮ้
โอเค
ไฮโย
ชัยโย <laughs>
นี่จะเรือตา ตาต้นหนูเหรอ แม่ตาต้นหนูเลยต่อไป
ค่ะ
ไม่ช่วย ไม่ช่วย ปุ้ยเหลือตัวเองเดี๋ยวต้องอ่าตัวเอง พี แต่ตัวเนี้ยนะแล้วสบะสบะ
แม่
เดี๋ยวจะพาสวย
เดี๋ยวหนูจะต้องเก็บจากกองปุ๋ยนี้ไป
จะได้สวยเล ย
จากไอ้ปุ๋ยตรงนี้ไปปุ๋ยกอง
ได้ครับ
เฮ้ย
แล้วแปะมันลงข้างใน
เอเธอร์อายุเท่าไหร่แล้วคะ
ได้ถั่ว
เก้าขวบ
เออพี่ดีด้วย
ขวบห้าลูกสองขวบ
พี่พี่บอกสองขวบอะ ใช่ไหม
ถั่วได้ถั่วเนี่ย
ใช่ไหม ใช่สองขวบไหม
ไม่แต่
ไม่ใช่แล้วกี่ขวบ
ได้ถั่วมา
<laughs> เก้าขวบ
พี่โบลีสิบเอ็ดขวบพี่พีสิบสามขวบ
ถ้าถ้าหนูเนี่ย
พี่พีสิบเก้า
อืม
ไอ้ก็
เยี่ยมมากๆเลย
ใช่ไหม
สวยค่ะ
ถ้าบ้านหนูหนูโทรแล้ว หนูจะพาได้แล้วได้แล้วได้แล้ว
ยังไงนะ ถ้ายายมาบ้าน เหรอ หนูจะโชว์ยาย ใช่ป่ะ เอเธอร์ เมื่อกี้เอเธอร์ว่าไงนะ ถ้ายายมาบ้าน แล้วยังไงต่อ
หนูก็ตัดตัวแล้ว
หนูจะโชว์ยาย ว่าหนูตากผ้า ได้แล้ว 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 <laughs> ใช่ป่ะ <laughs> บายบาย
เอ๊ะเดี๋ยว
มันเอาไม่ไหวมันหล่นลงมาเลยเนี่ย
เอ๊ะ